ปิดท้ายกันด้วยเรื่องของการใช้รถใช้ถนนที่นำมาฝากเตือนภัยคุณผู้ชมในวันนี้นะคะโดยเฉพาะคุณผู้ชมท่านใดที่ต้องขับขี่ไปยังพื้นที่ป่าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือเขตอุทยานต่างๆค่ะให้ระวังสัตว์ป่าด้วยนะคะเพราะว่าตอนนี้เจ้าหน้าที่ป่าชายเลนที่สามสิบสี่ตำมะลังสตูลนะคะฝ่ายดูแลสัตว์ป่าและพื้นที่ป่าชายเลนจังหวัดสตูลได้เปิดเผยข้อมูลนะคะว่าค่างแว่นถิ่นใต้ที่อาศัยอยู่บริเวณป่าชายเลนแห่งนี้ถูกรถชนตายเป็นประจำค่ะเนื่องจากเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าไปแหล่งท่องเที่ยวทางทะเลนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ก็จะใช้ความเร็วสูงค่ะจึงขอฝากเตือนนักท่องเที่ยวช่วยลดความเร็วแล้วก็คอยดูว่ามีค่างแว่นกำลังข้ามถนนหรือไม่นะคะ ค่างแว่นถิ่นใต้ถือเป็นสัตว์ป่าหายากนะคะเพราะว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ส่วนมากก็จะออกหากินในช่วงเวลาเช้าพอตกบ่ายก็จะรวมกลุ่มกันหลับอยู่บนต้นไม้ค่ะ ทางที่ดีนะคะหากผู้ใช้รถใช้ถนนต้องขับขี่ไปบนเส้นทางที่มีสัตว์ป่าก็ควรจะลดความเร็วนะคะนอกจากจะเป็นการป้องกันอันตรายให้กับสัตว์ป่าเหล่านี้ก็ยังเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับตัวผู้ขับขี่เองด้วยนะคะส่วนช่วงนี้หมดเวลาของทุกข์ชาวบ้านสุดสัปดาห์แล้วค่ะดิฉันนิชาพร้อมทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ